น้อง มื้อนี้นะอีแม่ปิ้งปลาทูเด้อ ปิ้งปลาทูกินกับตำหมากแตงเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำแม่เด้อ หมดทุกผู้ทุกคน แม่นแหละ หมากแตงแม่สิตำแหละนะ สิตำหมากแตงกินกับปิ้งปลา <laughs> เบิ่งพี่น้องหมาน้อย นอนกินอิ่มแล้วก็นอนลูกลากอยู่สี่โต โตที่โตหันน่ะหนึ่งหันเอาให้พี่น้อง พี่น้องขอ เอาให้เพิ่นเมือเลี้ยง ยังสี่โต จะให้ไผได้เลี้ยงเองเบิดแต่สี่โตนี่ เป็นตาแพงเลยพี่น้อง เพิ่นก็แม่เพิ่นนางเสือ <laughs> ทอดไข่พี่น้องเอ้ย ทอดไข่นำแน่ ใส่แป้งนัวนิดหนึ่ง ทอดไข่ ตำหมากถั่ว ปิ้งปลาทู ใส่ซอสแม็กกี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันเค็ม เดี๋ยวตีไข่ให้แตก แม่มอนสิบ่ได้ใส่ผักหอม บ่ได้ใส่กระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนสิเฮ็ดแต่แบบนี้ มักทอดธรรมดา บ่มักใส่กระเทียม บ่มักใส่ผักหอม เหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย สิสุกแล้วปิ้งปลา แล้วก็ได้กินละ มากินนำแม่มอนเด้อ สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนะ ทอดไข่ ทอดไข่พี่น้อง น้ำมันลงพี่น้อง ไข่ลง ทอดไข่ ทอดไข่กินตำแตง นี่พี่น้องเด้อ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ทอดไข่สุกแล้ว
ตักใส่จานเลยพี่น้อง
ตำแตงพี่น้องเอ้ย ตำหมากแตงได้บาดนี้ ตำหมากแตงกิน ปิ้งปลาทู ทอดไข่แน่ เมนูแม่หมอนยามมื้อเช้า กินแนวนี้แหละพี่น้อง มันผู้คนหลายยามมื้อเช้าอึดอัด เดี๋ยวนี้ก็ประเทศลาวก็ติดเชื้อแล้วได้พี่น้องเอ้ย นี่แล้ว สองคนแล้ว แขวงเวียงจันทน์ ทางเวียงจันทน์พุ้นแหละ ติดเชื้อหั่น อันนางอันนั้นอายุ 30 ปี พานักท่องเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวแขวงนั่นแขวงนี่ ก็เลยก็ติดเชื้อ แล้วก็ท้าวผู้หนึ่งหัน26 ปีเฮ็ดงานอยู่โรงแรมแล้วก็ไปสัมมนาหมองหันหมองนี้ประชุมหมองหันหมองนี้ ติดเชื้อจันคนเวียงจันทน์ แต่ทางแขวงสะหวันนี่ยังบ่มีดอก คนลาวข้ามมาแต่ไทยกะกวดกะ ยังบ่ได้เห็นพบจักคนดอกยังบ่มี เขาก็ยังปักดันไว้อยู่24 24ว่า14มื้ออยู่โรงเรียนใกล้บ้านแม่มอนนี่แหละ เขาไว้อยู่หั่น พักดัน14มื้อถ้าว่าบ่มีหยังก็ให้กลับบ้าน ตอนนี้ยังพักอยู่โรงเรียน มัธยม ตำแตงเนาะ สภาพบ้านเมืองวุ่นวายโอ้ยเนาะจะเป็นงานแล้วชีวิตโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ ยังบ่เคยได้ยินก็ได้ยิน มื้อนี่บ่ต้องใส่ปืนผาหนากระบอกเนาะพี่น้องเนาะ ตายเอง มีไฟขาตายตายเองคู่มื้อนี่ แต่นายโรค โรคขามนุษย์ ซิม พอแล้ว รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อแต่ละคน เอ๊บ สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำหมอนเด้อเมื่อตะกูทุกคนมาเด้อมาเด้อ ตำหมากแตง ปิ้งปลาทู
จุกไว้นี่เป็นยังไง
ไข่เจียวเจียวไข่
สบายดีพี่น้องคิงค่ะ
ลงลายโพดอันนี้คือหก
กินซาลาเปาพี่น้องคิงอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
โหไว้คิดอยู่ใส่
สบายดีพี่น้อง
คิงสิไปแล้วพี่น้อง
นาน่าก็ได้ซาลาเปาอีก
<laughs> นานากินซาลาเปาอิ่มเลยกินซาลาเปาอิ่มเลย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าพี่น้อง
คือซาลาเปาให้ทุกคนกินแต่เช้าอิ่มแล้วไม่ผู้อยากเข้าไป เอาไปไหม
เจ้ามาหลอกคายซาลาเปาแต่เช้าๆ
ไม่เปลือง <laughs> ไม่เปลืองเข่าในเฮือนไม่ใช่ผู้บ่อยากเข่า พอไผพอมัน
มันใส่ต้นหอมนะ
มันบ่แซ่บ
เฮ็ดร้านกินผักเขาเลยบ่ใส่ คันใส่เขาก็ยิบออก คนบ่กิน ไม่ผู้กินนำจักคน
จางกระโดด
ได้จางใส่ ใส่สดมากินด้วยนะพยายามมันเค็ม จางดีละเค็มแก่ไปได้ ทอดไข่เค็มนะมันเป็นตะกิน
มันเข้ากัน ค่อยไปเลย ค่อยแหบเลย
กินน้ำห้อนนะกิน น้ำห้อน บอกกินน้ำเย็นค่ะ ไอ้คิงเอ้ย คิง
ไม่ใช่ยัง
ใส่เอากระติกน้ำอุ่นมา มันอุ่นพอดีกิน ปลาทูกับมัน แห้งๆเปียกนะคะ
คือว่านใช่ปะ
ผมมีปลาทู นั่นน่าจะหิวกระติกน้ำห้อนมาให้แม่ได้บ่ลูก อยู่เทิงลูกเอา กับจอกง่วงแม่เด้อ จอกฮะ จอกง่วงแม่ฮะ โอ้ยสิหิว หิวจุบดีเนี่ยเด้อ เออหิวคนละเบื้องนั่นแหละ พันธุสิตัวแดนพันมาท้องไข่เป็นเชื้อไวรัส ติดเชื้อวะโอ้ จางว่าพัน ท้องพี่เหรอวะพันฮะ ผัดเป็นเขียวๆเป็น แต้มหนังสือมีตัวสอกหนังสือแล้วก็จะท้อง หักบริเก็บไปปวดได้ใช่ ตัดโต๊ะ ไปเฉย สร้างว่าพัน พันเอาของผากไปให้ซ้ำยิงเพิ่น พันธุทิถั่วแดนเฮ้ย พวกมามานอนมารับ ถึงโทรศัพท์อีก เบิ่งข่าวอีก ข่าวเป็นตาย้านประเทศไทย ตัวเองติดเชื้อเขาไปหาหมอไปปัว ลักหนีจากโรงพยาบาล
ฮะ
ประเทศไทย ประเทศไทย
จะเบิ่งข่าวอะ
เบิ่งข่าว
เป็นหยังเกาะ
เอาไปนอนโรงพยาบาล อัน ประกวดเบิ่งเห็นติดเชื้อแล้วเขาเอาไปนอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลเพิ่นลักหนี ลักออกจากโรงพยาบาลทางหลัง ออกไปทางหลังโรงพยาบาล สิกลับบ้าน ไปกระบี่
แล้วเป็นหยังบัดนี้
แล้วไปแพร่พายไปติดเบิด ไปนั่งรถแท็กซี่กับโชเฟอร์แท็กซี่ก็ติด ขี่รถแท็กซี่ไป ขี่รถตู้มาก็คนในรถตู้ก็ติด หกคน บัดนี้ไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างอีกนำแม่ค้าอีก
ก็ติดอีก
แม่ค้าติดนำอีก มันเลยไปแพร่ใส่คนหมดเลย คนผู้นั้นนะ ตำรวจก็ตามจับ
จะเบิ่งข่าว
เอาแต่โรคไปหาแพร่พายใหญ่ หมู่หมดผู้ผู้คน ตำรวจจังว่าตามจับ จับไปแล้ว
จับได้แล้ว นั่งใกล้กันก็ติดอยู่แหละ
ติด
ห่างแบบนี้ก็ติดเนาะ
ติด ก็คนนั่งไปตำรวจแล้ว พวกรถตู้ก็ติดหมดหกคน ผู้หญิงห้า ชายผู้หนึ่ง
ติดรถตู้นะ อันนั้นเขาเย็นแม่นบ่ อันนั้นเขาอุฮ้อน
เอาโรคไปแพร่หมดผู้ผู้คน อันตรายแต่ว่าแบบเนี้ย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องลุงน้ำพาแม่หมอนด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปใหม่เด้อ ฮักแพงหมดทุกผู้ทุกคน ฮักษาเนื้อฮักษาตัวเด้อ ระวัง โอ้ย เบิ่งข่าวแม่มอนย้านน่ากลัวเลย เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับ เบิ่งข่าวทางไทย อันตราย อยู่แต่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปไสเด้อ เป็นห่วง ฮักแพงหมดทุกคน บาย